สวัสดีค่ะ ใน EP นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของการหารากที่2นะคะ ซึ่งการหารากที่2นี้เนี่ยนะ นักเรียนนะคะจะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการเรียนในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก็คือหาด้านของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ มันจะต้องใช้ความรู้ในเรื่องการถอดรากนะคะเข้าไปช่วยนะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคนะคะในการถอดรากง่ายๆนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ทำได้นะคะ ไม่ว่าตัวเลขจะมีความยาวมากแค่ไหนนะคะ หรือว่ามีจำนวน ที่มากแค่ไหนนะคะ นักเรียนก็จะสามารถที่จะหารากที่2ได้ค่ะ อันดับแรกนะคะ จากโจทย์นะคะ ตัวอย่างที่1นะคะ รากที่2ของ 1269 นะคะ เวลาที่นักเรียนนะคะมาหารากที่2นั้นนะคะ นักเรียนจะต้องแยกนะคะขั้น2หลักหลังไว้นะคะ ขั้นตรง2หลักหลังนี้ไว้ค่ะ จากนั้นนะคะให้พิจารณาตัวสุดท้ายค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพิจารณาตัวสุดท้ายนี้นะคะ เราจะต้องรู้ก่อนนะคะ ความรู้พื้นฐานเลยก็คือในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะว่า0ยกกำลัง2มันจะลงท้ายด้วย0ค่ะ1ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย1 2ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย4 3ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย9ค่ะ4ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย6 5ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย5 6ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย6 7ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย9 8ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย4และ9ยกกำลัง2ลงท้ายด้วย1เราจะต้องทราบตัวที่ลงท้ายของจำนวนนะคะ ตั้งแต่0จนถึง9นะคะ เมื่อเราเอายกกำลังสองแล้ว เราจะต้องทราบนะคะว่าตัวท้ายสุดของมันคืออะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ ตรงหลักหน่วยเลยนะคะ เรามาดูว่า6ตัวนี้เนี่ยนะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย6อะไรที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย6เราก็จะมาดูจำนวนที่เราเขียนไว้ค่ะ ว่ามันน่าจะมีอะไรที่ลงท้ายด้วย6ก็จะเป็น4นะคะ4ยกกำลังสองลงท้ายด้วย6แล้วก็6ยกกำลังสองลงท้ายด้วย6นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่เราจะนำมาเขียนนะคะ ก็คือ 4 และ 6 ค่ะ สังเกตดีๆนะคะ เวลาเขียนนักเรียนจะต้องเรียงนะคะ จากตัวที่น้อยกว่า เราไปหาตัวที่มากกว่าค่ะ 4 นะคะมาจากตัวที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย 6 ค่ะ เพราะว่า 4 ยกกำลังสองคือ 16 ลงท้ายด้วย 6 นะคะ และ 6 ก็ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย 6 นั่นก็คือ 6 ยกกำลังสองเป็น 36 ลงท้ายด้วย 6 เราก็เลยนำมาเขียนค่ะ จากนั้นนะคะ ถัดมานะคะ ข้างหน้าเส้นขั้นนี้นะคะ เราจะเลือกมาทั้งหมดเลยนะคะ ข้างหน้าเส้นขั้นก็คือ 12เราก็มาดูนะคะว่ามีจำนวนไหนไหมนะคะ ที่มันยกกำลังสองแล้วได้ใกล้เคียงกับ 12 มากที่สุด ถ้าสมมุติว่าให้เป็น 2 2 ยกกำลังสองก็ได้เป็น 4 ใช่ไหมคะ แต่มันสามารถที่จะเอาตัวถัดไปที่มากกว่า 2 ได้ นั่นก็คือ 3 3 ยกกำลังสองได้ 9 ยังไม่ถึง 12 นะ แต่ถ้าเป็น 4 ยกกำลังสองล่ะ 4 ยกกำลังสองเป็น 16 ซึ่งมากกว่า 12 เราจะไม่ใช้นะคะ จำนวนที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ 3 นั่นเองนะคะ ก็คือ 3 ยกกำลังสองแล้วได้ 9 นะคะ ซึ่ง 9 มีค่าใกล้เคียงกับ 12 มากที่สุดนะคะ เราก็เลยใช้ 3 ตัวนี้นะ จากนั้นนะคะ เอา 3 ตัวนี้ค่ะ มาคูณกับตัวถัดไป คูณกับตัวถัดไปที่มากกว่า 3 นั่นก็คือ 4 ค่ะ ซึ่งจะมีค่าเป็น 12 ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ค่าตัวนี้ออกมานะคะ เราก็จะมาเขียนตัวนี้เปรียบเทียบค่ะ แต่นะคะ 12 เนี่ยนะ กับ 12 ตัวนี้ 12 กับ 12 ตัวนี้มันเป็นยังไงกัน มันมีค่าเท่ากันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าในกรณีที่ตัวเลขข้างหน้ากับตัวเลขข้างหลังมันเท่ากันนะคะ 2 ตัวนี้ที่เราจะเลือกนั่นก็คือเราจะเลือกตัวหลังนั่นก็คือ 6 นั่นเองค่ะ เราก็เลยจับเขียนรวมกันทีนี้ จำมาเขียนรวมกันค่ะ กลายเป็น 36 อันนี้คือคำตอบนะคะ ถ้าสมมุติว่าเครื่องหมายนะคะ เครื่องหมายตรงนี้มันเป็นเท่ากับหรือว่ามันน้อยกว่า เราจะเลือกตัวหลังค่ะ แต่ถ้ามันมากกว่านะคะ เราจะเลือกตัวหน้านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลือกตัวหลัง ตัวหลังของ 4 และ 6 ก็คือ 6 นั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเราเขียนเรียงกัน เราจะเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นรากที่2ของ 1,296 ก็คือ 36 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบค่ะ ตอบ 36 ทีนี้มาดูที่ตัวอย่างที่ 2 ค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะเขาให้หารากที่2ของ 1,681 ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนก็จะคั่นไว้2ตัวก่อนนะคะ คั่นไว้นับ1นับ2แล้วคั่นไว้ค่ะ จากนั้นมาดูที่ตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือหลักหน่วยนั่นเองนะคะ อะไรนะคะที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย1นะคะ เราก็มาดูตรงนี้ เรามาดูตรงนี้อะไรที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย1มันก็จะเป็น1แล้วก็9นั่นเองนะคะ เพราะว่า1ยกกำลังสองก็ได้1นะคะ ก็ลงท้ายด้วย1นะคะ ส่วน9ยกกำลังสองก็ได้81ก็คือลงท้ายด้วย1นั่นเองนะคะ เราก็จะเขียนตามลำดับของค่าของมันนะคะ1มีค่าน้อยเอาไว้ข้างหน้าค่ะ9มีค่ามากเอาไว้ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็คือตรงหน้า ตรงนี้ก็คือหลัง เดี๋ยวนักเรียนจะสับสนนะคะ จากนั้นนะคะในเครื่องหมายรากนี้นะคะ มันยังมีจำนวนหนึ่งที่ยังเหลืออยู่นั่นเอง นั่นก็คือ16นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูว่า เอ๊ะ อะไรนะคะ เมื่อยกกำลังสองแล้ว ใกล้เคียงกับ16มากที่สุดนะคะ ทีนี้มันน่าจะลงตัวเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวเลขหนึ่งนะคะ ที่ยกกำลังสองแล้วได้16นั่นก็คือตัวเลข4ค่ะ4ยกกำลังสองเป็น16นะคะ เพราะอื่นว่ามันได้เลยนะ เมื่อนักเรียนได้4เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนนะคะก็จะนำ4เนี่ยนะไปคูณอยู่ตัวถัดไปที่มากกว่า4นั่นก็คือคูณอยู่กับ5ค่ะ มันจะมีค่าเท่ากับ20นั่นเองนะคะ แต่ทีนี้แต่20นะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับ16ตัวนี้นะคะ เราก็จะนำมาเปรียบเทียบกันแต่20มันเป็นยังไงกับ16คะ20มันมากกว่า16นะคะ ในกรณีที่มันมากกว่านะคะ เราจะเลือกตัวหน้า ตัวหน้าของ2ตัวนี้ นั่นก็คือ1นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบที่เราได้นั่นก็คือ4แล้วก็1กลายเป็น41ค่ะ เราก็เขียนตอบแค่นี้ ทีนี้นักเรียนมาดูที่ตัวอย่างที่3ค่ะ ตัวอย่างที่3 144 อันนี้จะเป็น3หลักนะคะ ในกรณีที่เป็น3หลักก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมค่ะ นักเรียนก็นับ1นับ2แล้วคั่นค่ะ นับ1นับ2แล้วขีดคั่นนะคะ ไปดูที่ตัวท้ายค่ะ ตัวท้ายของเรานะคะ4ตัวนี้เกิดจาก4ตัวนี้นะคะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย4บ้างนะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย4ก็จะมี2มี8นะคะ แล้วก็นำมาเขียนค่ะ เราก็จะนำมาเขียนนะคะ เอา2ไว้ก่อน8เพราะว่า2มีค่าน้อยกว่า8ค่ะ จากนั้นนะคะไปดูตัวข้างหน้าของเส้นที่ขีดคั่นค่ะ ก็คือ1นั่นเองนะคะ เราก็จะรู้แล้วว่า1เนี่ยนะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ใกล้เคียงกับ1มากที่สุด นั่นก็คือ1หรือว่าตัวของมันเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอา1ตัวนี้ไปคูณอยู่กับจำนวนถัดไปที่มากกว่า1นั่นก็คือ2นะคะ ซึ่ง1คูณ2มีค่าเป็น2นั่นเองนะคะ แต่ทีนี้แต่2มีค่ามากกว่า1นะคะ เราจึงเลือกเอาตัวเลขที่มันอยู่ข้างหน้าค่ะ ซึ่งตัวเลขที่มันอยู่ข้างหน้าก็คือ2ตัวนี้นะคะ แล้ว1ตัวนี้ก็มาไว้ข้างหน้านะคะ กลายเป็น12นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนก็เขียนตอบค่ะ ตอบ12ไปดูที่ตัวอย่างที่4ค่ะ ตัวอย่างที่4 2025 นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนคั่น2หลักเอาไว้ก่อน คั่น2หลักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาดูว่า5เนี่ยนะ มันมีอะไรที่คูณกันแล้วลงท้ายด้วย5บ้าง 5ตัวนี้เนี่ยนะ อะไรคูณกันแล้วลงท้ายด้วย5บ้างนะคะ เราก็รู้แล้วว่ามันมีแค่5ตัวเดียวนะคะ ขออภัยนะคะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วลงท้ายด้วย5นะคะ ก็จะมี5แค่ตัวเดียวนั่นเองนะคะ ไม่มีตัวอื่นเพิ่มเติมขึ้นเลยนะคะ จากนั้นนักเรียนก็จะไปพิจารณาที่ตัวหน้าค่ะ ตัวหน้าของเราตอนนี้จะเป็น20นะคะ เอามาเขียนรวมเลยนะ อะไรที่ยกกำลังสองแล้วได้ใกล้เคียงกับ20มากที่สุด ติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือ4ยกกำลังสองมีค่าเป็น16ค่ะ จากนั้นเอา4ตัวนี้เนี่ยนะ มาคูณอยู่กับจำนวนถัดมา นั่นก็คือ 20อ๋อขออภัยนะคะ นั่นก็คือ 5 นะคะ 4 มาคูณอยู่กับ 5 เท่ากับ 20 ค่ะ แต่นะคะ 20 ตัวนี้เนี่ยนะ มันเท่ากับ 20 ที่อยู่ข้างบน 20 ที่อยู่ข้างบนก็คือตัวนี้นะคะ มันเท่ากันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในกรณีถ้ามันเท่ากันเราก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะ ว่ายังไงมันก็ต้องเป็น 5 อยู่แล้ว เพราะว่ามันมีลงท้ายแค่ 5 ตัวเดียวนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราเลือกนั่นก็คือเป็น 4 แล้วก็ 5 เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะเลือกได้แล้ว เราก็ตอบเลยกลายเป็น 45 ค่ะ อันนี้ก็ตอบ 45 แค่นี้นะคะ วิธีการหารากที่ 2 ของจำนวนที่มีค่ามากๆนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการเรียนเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนั่นเอง